เดี๋ยวพาไปดูฮะไปที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยครับตอนนี้ต้องบอกว่าเนี่ยเซียนพระหูผึ่ง
ค่ะ อืม
เพราะว่าอุโบสถที่มีการบูรณะขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
กรุแตกครับน้องลูกปัดฮะเอาไปเจอนี่ฮะพระสมเด็จโอ้โหเขาบอกว่าเท่าไหร่นะเป็นพันกว่าองค์ไปดูซิ
อ้าว โอ้โฮ
ตอนนี้ฮะเซียนพระหลายท่านนะเดินทางไปที่นี่นะครับรวมถึงนักข่าวของเราครับไปที่วัดเขากูบอินทรารามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับชาวบ้านบอกแบบนี้ครับลือกันว่ากรุแตกพบพระสมเด็จ 1,000 องค์ขนาดกำลังบูรณะอุโบสถหลังใหม่ครับทีมข่าวของเราฮะก็ไปตรวจสอบครับไปพบกับผู้ใหญ่บ้านและผู้รับเหมาครับก็บอกแบบนี้ครับว่าทางเจ้าอาวาสวัดเขากูบอินทรารามครับว่าจ้างให้มาบูรณะอุโบสถเก่าแก่อายุกว่า 60 ปีที่ชำรุดทรุดโทรมครับแล้วก็ตัวอาคารเนี่ยมันขาดออกจากกันผนังก็ร้าวนะฮะโครงสร้างก็เสียหายหลายจุดครับกลัวว่าจะเกิดอันตรายช่างผู้รับเหมาฮะก็เลยตัดสินใจทุบทิ้งและเตรียมวางศิลาฤกษ์ใหม่แต่ระหว่างที่ยกช่อฟ้าครับออกจากปลายหลังคาอุโบสถฮะคนงานต้องตกตะลึงฮะเมื่อพบพระสมเด็จเนื้อดินเผาฮะนี่โอ้โหหลายองค์ทีเดียวนะฮะซุกซ่อนอยู่ในองค์ช่อฟ้านับได้
อืม
927 องค์
อืม
เกือบ 1,000 องค์นะฮะเท่านั้นยังไม่พอฮะคนงานอีกชุดก็ใช้รถแมคโครขนาดเล็กครับกระเทาะไปที่เสมานะฮะที่คุมลูกนิมิตจำนวน 9 ลูกก็ไปพบพระเครื่องทรงหยดน้ำรูปหลวงพ่อแป๊ะเป็นอดีตเจ้าวาดนะฮะอันนี้ก็มีผสมมวลสารบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกครับส่วนที่กลางอุโบสถถือเป็นสะดือโบสถ์ก็มีลูกนิมิต 9 ลูกภายในก็ยังเจอพระเครื่องอีกฮะเป็นสมเด็จนางพญาสมเด็จซุ้มกอหลวงพ่อปานขี่ไก่หลวงพ่อปานขี่ปลาและพระเครื่องอื่นๆอีกหลายองค์เบ็ดเสร็จแล้วนะฮะทั้งพระสมเด็จทั้งพระอดีตเจ้าอาวาสทั้งนางพยงนางพญาซุ้มกงซุ้มกอนี่ฮะ
ค่ะ
มีมากถึงเท่าไหร่ฮะ 1,604 องค์นะครับก็เลยมอบให้กับทางเจ้าวาด เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่รู้นะพอเจ้าวาดได้มาแล้วเนี่ยพันกว่าองค์เนี่ย1,600
ค่ะ
องค์เนี่ยจะนำไปทำอะไรอาจจะให้คนมาบูชา
ค่ะ
แล้วนำเงินเนี่ยมาบูรณะปฏิสังขรณ์ก็เป็นได้นะ
อา
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ